มันใส่นี่ไหมมันใส่รองเท้าไหมมันไม่ได้ใส่คือมันถอดรองเท้าอ่ะสมัยก่อนนะแบบเป็นทหารสมัยก่อนถอดรองเท้าเดินจูงม้าอยู่พวกพี่เนี่ยกำลังซ้อมมันอยู่ น้องคนนี้ระหว่างเดินจูงม้าอยู่เนี่ยเขาก็ปล่อยม้าเห็นพวกพี่อยู่อ่ะเขาก็ปล่อยม้าแล้วก็หันมาสวัสดีครับผู้พันสวัสดีครับผู้กองครับ พอปล่อยม้ามาเสร็จปั๊บสวัสดีเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็หันกลับไปจับ ม้า น้องรู้เปล่าว่าทันทีที่บอกสวัสดีครับแล้วเขาหันกลับมาเนี่ย ม้ามันเหยียบนิ้วก้อยเท้าเขา ม้าเนี่ยมันหนักประมาณเกือบ500โลอ่ะแล้วม้าเนี่ยมันมีเกือกใช่ไหมเป็นเหล็กอยู่ข้างล่าง นิ้วขาด พวกพี่ซ้อมกันอยู่อย่างเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเสร็จปั๊บพอมันเดินผ่านไปอ่ะพี่ก็มองไปเฮ้ย เลือดอะไรวะ พี่ก็ไปดูเฮ้ยนิ้วนิ้วพี่ก็บอก น้องน้องนิ้ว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 ไอ้น้องคนนี้มันเดินเสร็จปั๊บพอมันหันกลับมองอ่ะแล้วมองขาตัวเองอ่ะ เป็นลมเลย คือเป็นลมเลยคือเรื่องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือเขาก็จ่ายชดเชยตามปกตินะแต่โชคดีเป็นนิ้วก้อยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ แต่ว่ามันชาตอนที่ม้าเหยียบอ่ะเพราะว่าตอนเขาเดินมาเนี่ยมันจะมีหินมีอะไรเงี้ยเขาก็นึกว่าไปเหยียบหินเหยียบอะไรแบบเจ็บๆอ่ะนึกออกไหมครับ แต่มันกดแล้วมันต่อไม่ได้เพราะว่า บี้เลยอ่ะ บี้เลย นะ เรื่องนี้ก็คืออย่างนี้ ถ้าเล่าเชิงแบบ ลี้ลับลี้ลับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่เนี่ยขี่ม้า ม้าตัวเนี้ย ม้าของพี่เนี่ยนะครับ จะมีม้าอยู่2ตัว สีดำเหมือนกัน เพราะว่าม้าบางตัวของพี่เนี่ย เข็นเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นบันได หมายถึงว่าม้าตัวนี้มันไม่ค่อยกล้าขึ้น แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเข็นเท่าไหร่ก็ไม่ลง ไม่กล้ากระโดดลงพี่จะเปลี่ยนม้าเป็น2ตัว ม้าสีดำเหมือนกันนี่เป็นเชิงสัญลักษณ์เชิง symbolic ในเมื่อพระนเรศวรเขาเรียกว่าองค์ดำใช่ไหม น้องไปดูได้ชุดพี่อ่ะสีทึมทั้งหมด และขี่ม้าสีดำ แต่ถ้าองค์ขาว ชุดสว่าง ขี่ม้าสีขาว น้องไปดูได้เลยพี่ในหนังพระนเรศวรพี่ไม่เคยขี่ม้าสีขาวเลย พี่ขี่ม้าสีดำเท่านั้นแต่ถ้าบางตัวเป็นม้าสีน้ำตาลนะเขาจะสีทาม็อก ให้ม้าตัวนั้นเป็นสีดำ เพราะมันคือม้าที่พี่ขี่ประจำ นะทีนี้ม้าที่พี่ขี่เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันถ่ายโดนระเบิดมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดพี่บอกแล้วว่า2ปีแรกเนี่ยพี่ไม่ได้ถ่ายเลยนะถ่ายฉากอื่นเขาถ่ายฉากอื่นไม่มีพี่ จนกระทั่งม้าตัวเนี้ยตอนเย็นพี่ก็ไปขี่ม้าไปซ้อมขี่ม้าพี่ต้องขี่ม้าขี่ช้างทุกวัน สมัยก่อนอ่ะขี่ม้าขี่ช้างทุกวันเรียนฟันดาบทุกวัน ตอนเย็นพี่ไปขี่ตัวนี้ชื่อเนเน่ ม้าชื่อเนเน่ พี่ก็ขี่ม้าเนเน่เนี่ยขี่ตามไป ระหว่างที่ขี่อยู่เนี่ย เนเน่มันก็แทรกตัวอื่นเลยนะปุ๊บแล้วพุ่งพุ่งเร็วมากเลย พุ่งออกไปเลย นำคนอื่นไปเลย ไกลลิบเสร็จแล้วมันก็ไป buck buck หมายถึงว่า มันกระดกตูดอ่ะ พี่ก็ลอยตกเลย แต่มือก็ยังจับบังเหียนอยู่แล้วขึ้นมาตัว ดินแดงเต็มตัวเลย ขึ้นมาเสร็จปั๊บฝรั่งคนหนึ่งเป็นชาวออสเตรเลีย ขี่ม้าตามมาแล้วก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวมิสเตอร์เบิร์ดเนี่ย ให้ขี่นำ เพราะว่าเนเน่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชอบขี่ตาม โอเค ให้ขี่นำครับ พี่ก็ขึ้นม้า โอเคtrot trot ก็คือขี่แบบให้มันวิ่งนิดๆอ่ะแต่ไม่ใช่ canter อ่ะ canter คือไม่ควบ เสร็จปั๊บโอเคเขาบอกเอา ต่อไปคือให้ slow canter คือค่อยๆควบกึบกึบโอเค slow canter พี่ก็กึบกึบเท่านั้นน่ะน้องเอ้ย มันพุ่งไปอีกแล้วไปแล้วเว้ยปื๊ดวิ่งเลี้ยวขวาเป็นกิโลนะ ควายอ่ะ มันแล้วมันพุ่งไปเนี่ยมันจะชนควายเว้ยควายมันถูกผูกอยู่ที่ต้นตาล ควายสามตัวเนี่ยมันถูกผูกอยู่นะมันก็พุ่งไปพี่บอกเฮ้ยมันจะไปซ้ายหรือไปขวาวะแล้วไอ้ความรู้สึกของการที่มันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วภาพมันช้าน้องนึกออกไหม มันเป็นเรื่องจริง ระหว่างพี่ไปเนี่ยพี่ตลอดเวลาโดดได้โดดไม่ได้โดดได้โดดไม่ได้คือจะลงจากม้าให้ได้เพราะมันวิ่งเร็วมากลงไม่ได้เว้ยมันเป็นดินหินเป็นหินหินน่ะ ควายเนี่ยมันกระโดดหลบม้าพี่พอมันกระโดดหลบเสร็จปั๊บแล้วเชือกมันถูกผูกอยู่อ่ะ มันก็ร่วงลงมา หงายท้องเลยแล้วฝุ่นตลบเลย คนที่เขาขี่ตามมาด้านหลังเพราะพี่เมื่อกี้เขาขี่พี่ขี่นำใช่ไหมขี่ตามมาข้างหลังเนี่ยบอกเฮ้ยพี่นึกว่าเบิร์ดเนี่ย ล้มไปแล้วอ่ะพอไปใกล้ๆไม่ใช่เว้ยควายว่ะ แต่เบิร์ดเนี่ยไปทางไหนพี่รู้เลยเพราะว่าคนงานที่ก่อสร้างฉากอยู่อ่ะเขามองไปทางเดียวกันเลยอ่ะ พี่ก็ทะลุกำแพงอยุธยาทะลุไปชนกับรถเครนไอเนเน่แม่งพาพี่ทะลุรถเครนไป ชนรถเครนตึ้มแล้ว ขาพี่อ่ะที่ เหยียบกลนอยู่อ่ะที่เหยียบม้านะฮะ ที่พักขามันไปชนอยู่กับกันชนของรถเครนไอเนเน่อันนี้ขึ้นถนนลาดยางละกรอกแกรกกรอกแกรกกรอกแกรกมันจะไม่หยุดอ่ะพี่ก็ตบโอ้ แล้วพี่ก็ลงมาตบคอมัน เสร็จปั๊บที่เหลือค่อยๆตามมาน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งตามพี่มาเสร็จปั๊บปีเตอร์ชาวออสเตรเลียคนเดิม บอกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไม่วิ่งไม่ canter ไม่ gallop ไม่ trot ไม่อะไรละ เราจะ walk อย่างเดียว แล้วก็กลับขึ้นคอก โอเคพี่ก็ขึ้นเหมือนเดิม พี่ก็ขึ้นม้าเนเน่เหมือนเดิมแล้วทีนี้พี่ตามให้พี่ตาม ทันทีที่ออกตามแล้วม้าตัวอื่นกำลังเดินอยู่เนเน่เบียดตัวอื่นอะปุ๊บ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 แล้วพุ่งขึ้นไปบนไอ้ทางลาดตอนนี้ทางลาดยางแล้วเสียงมันเร้าใจมากเพราะว่า เกือกม้าที่มันเป็นเหล็กอะมันควบไปบนพื้น ถนนอะกรอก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 พี่บอกสิ่งที่พี่เสียวก็คือพี่กลัวมันลื่น คือบนพื้นถนนมันจะลื่นอะถ้าเมื่อไหร่ลื่นนะ ม้าตัวนั้นอะตายแน่นอน ตายหมายความว่าคือม้าเนี่ย ไส้ม้าเนี่ยมันยาว มันจะขดอยู่ในท้องม้าแล้วม้ามันมีหน้าที่ที่จะวิ่งเพราะว่ามันจะตด เพื่อให้แก๊สในไส้อะมันไม่มี ถ้าเกิดมันไม่วิ่งเนี่ยแก๊สมันจะอัดอยู่ในท้องมันแล้วมันจะตาย เพราะฉะนั้นการที่ม้าตอนเช้ามันวิ่งออกกำลังอย่างเงี้ยเพื่อให้มันไม่มีแก๊สค้างอยู่ใน แก๊สค้างอยู่ในท้อง ม้าตัวไหนถ้าเกิดขาหัก ส่วนใหญ่แล้วเขาจะยิงทิ้ง ส่วนใหญ่แล้วนะเพราะว่าเวลาขาหักแล้วเนี่ย ต่อให้ต่อได้อะ มันก็วิ่งต่อไม่ไหวเพราะว่ามันตัวมันหนักครับแล้วขามันวิ่งไม่ได้เพราะมันกระดูกมันจะต่อไม่ได้น้องนึกออกไหมดังนั้นส่วนใหญ่ถ้าม้าขาหักเนี่ย มันก็ตายในที่สุดอะ แต่มันจะตายยังไงแค่นั้นเอง แต่มันทรมานเพราะฉะนั้นมันก็พาพี่วิ่งไปเร็วมากพี่ก็ระหว่างไปเนี่ยเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ด้านหน้าได้เป็นเพิงขายส้มตำขายน้ำปั่น พี่คิดในใจเลยเอาวะ กูกระโดดเกาะ หลังคามุงจากนี่แหละระหว่างพุ่งไปเนี่ยพี่เตรียมแล้วปุ๊บปุ๊บพี่เตรียมแบบเหยียบจะเหยียบกลแล้วจะขึ้นแล้วไง ระหว่างที่มันพุ่งไปเนี่ยนะ ม้ามันแวบหลบขวาฟึบพอหลบขวาเสร็จปั๊บพี่เหยียบกลอยู่เนี่ย กลขวาพี่เนี่ยขาด กลขาขวาดขาดกลซ้ายขาดปั๊บพี่ก็เลยเอามือล็อกคอม้าไว้เพราะกลัวตกไง พอล็อกคอม้ามันเลี้ยวขวา พอล็อกเสร็จปั๊บพี่รู้สึกเฮ้ย มันช้าเว้ยมันช้าเพราะมันเข้าโค้งพอดีเฮ้ยมันช้าเว้ยพี่ก็เลยเอาใหม่คราวนี้สองมือเลยพี่ก็จับคอมันพี่ก็โน้มใหม่พอโน้มเสร็จปั๊บพี่ก็ เอาขาออกแล้วพี่ลงมา ให้ม้ามันวิ่งไปพี่ลงจากม้าได้ละ รองเท้าพี่เนี่ย รองเท้าขี่ม้าเป็นบูทอะนะ ขาดคือนิ้วเท้าอะออกมาอยู่นอกรองเท้าเลยคือทะลุออกมาเลยเพราะว่าพี่เบรกแล้วมัน ไม่อยู่อะ ม้าพี่ก็วิ่งกลับขึ้นไป บอกโอ้โหรอดมาได้เว้ยคือไม่เป็นไรเลยนะชีวิตทุกอย่างปกติ พอตอนเย็นกลับมาที่บ้าน ในช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดช่วงบ่าย พ่อพี่ก็เอาเหรียญพระนเรศวรมาให้เหรียญหนึ่ง เอามาให้พี่แล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยเบิร์ต พ่อเอาเหรียญมาให้ พ่อหาทั้งบ่ายเลย พ่อหาทั้งบ่ายเลยเนี่ยเจอเนี่ยพอดีเลยตั้งใจจะให้ลูกเนี่ย พี่ก็เลยเอาเรื่องสองเรื่องนี้มาผสมกัน ว่ามันเป็นเรื่องของ <laughs> เฮ้ย เหรียญนี้ที่ได้มาเนี่ยต้องรักษาให้ดีนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ว่าเราเนี่ยผ่านอันตรายมาแล้ว ได้ไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องลี้ลับไหม <laughs> มีไหมครับ?